เดี๋ยวเรามาดูกันใน part 2ของหนังสือคู่มือเริ่มต้นลงทุนหุ้นกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mangmao Journey อีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเม่าโดนะครับเม่าโดนะครับ หายกันไปอาทิตย์กว่าๆเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับมีภารกิจนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใน part 2ของหนังสือคู่มือเริ่มต้นลงทุนหุ้นกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับหัวข้อแรกของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมหัวข้อแรกเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงประเภทของนักลงทุนครับผมคือการเล่นหุ้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าหากว่าเรารู้จักกับผู้เล่นในตลาดทุกรูปแบบนะครับผมว่ามีรูปแบบไหนบ้างนะครับซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4แบบครับแบบแรกก็คือสถาบันนะครับผมสถาบันพูดง่ายๆคือกองทุนนั่นเองนะครับกองทุนก็จะเป็นผู้บริหารกองทุนที่นำเงินของคนที่ฝากเข้ากองเนี่ยมาบริหารจัดการให้ได้ผลตอบแทนนะครับนักลงทุนประเภทที่2นะครับต่อจากกองทุนนะครับผมก็จะเป็นบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะครับผมหรือว่าบัญชีของบล.นะครับบล.พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมี trader ที่คอยดูแลพอร์ตให้กับเขานะครับนักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะไม่เสียค่าคอมมิชชั่นในการเทรดแต่ละครั้งนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเสียเนี่ยก็จะเสียน้อยมากๆเลยครับประเภทที่3นะครับก็จะเป็นนักลงทุนต่างชาติครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าฝรั่งนะครับคือฝรั่งเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูงเป็นกลุ่มตลาดที่น่าสนใจมีผลต่อดัชนีในประเทศค่อนข้างมากนะครับหัวข้อที่4นะครับผมก็คือนักลงทุนในประเทศนะครับรายย่อยหรือว่าชาวเม่าอย่างเรานั่นเองนะครับกลุ่มนักลงทุนในประเทศเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่มีเม็ดเงินเยอะที่สุดนะครับซื้อขายวันหนึ่งเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดมากกว่าทั้ง3หัวข้อที่ผ่านมานะครับแต่ว่านักลงทุนในประเทศเนี่ยเขาจะไม่ได้มาในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับคนนี้เดินซ้ายคนนี้เดินขวาคนนี้ชอบไปทางนั้นคนนี้ชอบไปทางนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าหากว่านักลงทุนที่เป็นรายย่อยเนี่ยถ้าเขามีทิศทางเดียวกันปุ๊บเนี่ยจะมีผลต่อตลาดค่อนข้างมากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูปริมาณการซื้อขายสมมติ1วันได้จากตรงนี้นะครับและจากรูปภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นว่านักลงทุนรายย่อยในประเทศเนี่ยมีจำนวนเยอะที่สุดนะครับผมที่ซื้อขายเข้ามานะครับแล้วก็รองมาก็เป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็ลองมาอีก2อันเนี่ยก็จะสลับกันไปตัวเลขจะไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับผมระหว่างบัญชีบริษัทหลักทรัพย์แล้วก็บัญชีกองทุนนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่นักลงทุนที่แบ่งกันตามระยะนะครับผมเขาจะมีทั้งหมด3ระยะนะครับระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็คือคนที่เล่นกันระยะสั้นมากแบบรายวันนะครับซื้อเช้าขายเย็นซื้อวันนี้ขายวันถัดไปหรือว่าถือแค่ 2-3 วันอะไรประมาณนี้นะครับผมหนังสือเขาเล่าไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็นักลงทุนระยะกลางนะครับนักลงทุนระยะกลางเนี่ยเขาจะดูจากข่าวสารแล้วก็ดูจากสถานการณ์นะครับว่าหุ้นกลุ่มไหนเนี่ยที่จะได้เปรียบในช่วงเวลานั้นๆทีนี้เรามาดูกันที่ข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือนักลงทุนระยะยาวนะครับผมหรือเขาเรียกกันง่ายๆคือ VI นั่นเองนะครับผม พวกนักลงทุนระยะยาวเนี่ยก็คือเน้นคุณค่านะครับเขาก็จะถือกันยาวๆแล้วก็กินเงินปันผลไปดูทิศทางธุรกิจจะไปในทิศทางที่ดีไหมที่จะสามารถฝากชีวิตไว้ได้ยาวๆไหมถ้าหากว่าธุรกิจดีเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะขายกันนะครับก็อยู่กันไปยาวๆยันลูกยันหลานประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่หัวข้อถัดไปนะครับหัวข้อนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นนะครับการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยเขาจะมี3รูปแบบนะครับในการวิเคราะห์นะครับหัวข้อแรกเนี่ยวิเคราะห์เชิงพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเขาก็จะใช้กันนะครับว่าพื้นฐานธุรกิจเนี่ยดีไหมมี cash flow กระแสเงินสดที่ดีหรือเปล่าในบริษัทนะครับผมมีความสามารถในการทำกำไรต่อเนื่องได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็จะใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับทีนี้หัวข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคก็คือสายอ่านกราฟนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการอ่านกราฟนะครับแต่ว่าก็พอรู้คร่าวๆประมาณว่าอ่านดูแนวรับแนวต้านใช้ดูทิศทางของการซื้อขายช่วงไหนควรเข้าช่วงไหนควรขายหัวข้อของเทคนิคเนี่ยถ้าหากว่าเมาโดมีความชำนาญเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันนะครับข้อที่3นะครับก็คือกระแสเงินครับผมหรือว่า Fund Flow นั่นเองนะครับหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยเขาก็จะพูดกันถึงในเชิงพื้นฐานแล้วก็เทคนิคนะครับแต่ว่าเล่มนี้เขาจะเล่ามาถึงในส่วนของ Fund Flow ด้วยนะครับกระแสเงินในที่นี้หมายถึงการไหลเข้าออกของเม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่มีผลต่อการขึ้นลงของตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเราด้วยนะครับผมเพราะว่าเงินจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าเขาออกไปเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเขาจะไปลงทุนที่ตลาดอื่นหรือเปล่านะครับผมก็น่าจะพอนึกภาพออกกันบ้างแล้วนะครับผมว่าเราจะมีหลักการยังไงในการดูหุ้นในการวิเคราะห์หุ้นเรามาดูกันในส่วนของหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งดีกว่านะครับที่น่าสนใจเหมือนกันเขาบอกว่ามีหุ้นในพอร์ตเนี่ยสักกี่ตัวดีบางคนก็บอกว่า5ตัวก็เยอะแล้วดูไม่ไหวแล้วบางคนก็บอกว่าฉันมี10เพราะฉันต้องการกระจายความเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับผมเอามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับในทางจิตวิทยาเนี่ยมีการทดลองเกี่ยวกับความจำของมนุษย์นะครับเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถจำได้เนี่ยประมาณ7บวกลบ2นะครับประมาณ5ถึง9นั่นเองนะครับความจำในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคำหรือว่าเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นสัญลักษณ์รูปภาพถ้าสมมติว่ามีรูปมาให้เรา20รูปเนี่ยเราอาจจะจำได้ประมาณ5ถึง9ภาพจากความทรงจำของเราเนี่ยนะครับทีนี้ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถือหุ้นเนี่ยกี่ตัวดีเนี่ยก็ลองเปรียบเทียบจากความทรงจำของมนุษย์ก็ได้ครับซึ่งเขาก็แนะนำไว้ว่ามีประมาณ 5-9 ตัวเนี่ยกำลังดีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมีแค่5ตัวหลักๆนะครับแล้วก็มีระยะสั้นประปรายนะครับผมรวมๆแล้วในพอร์ตเนี่ยก็ประมาณ 7-9 ตัวนั่นแหละครับไม่มากกว่านี้นะครับเพราะว่าดูไม่ทันครับถ้าขาดทุนขึ้นมาเนี่ยหรือว่าขายไม่ทันขึ้นมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับอาจจะโดนทุบลงมาได้นะฮะทีนี้นะครับอีกหัวข้อหนึ่งเนี่ยก็คือซื้อตอนลงแล้วก็ขายตอนขึ้นหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าสังเกตนักลงทุนหลายคนเนี่ยซื้อหุ้นตอนที่มันขึ้นนะครับผมแบบว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มาเว้ยต้องรีบซื้อตามซื้อตามซื้อตามนะครับแต่พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยพูดกันภาษาบ้านเลยก็คือเราไปซื้อบนดอยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนลงเนี่ยพอเราลงปุ๊บ ลงก็ไม่เป็นไรหรอกลงเดี๋ยวก็คงขึ้นมาแต่สุดท้ายหุ้นมันลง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 ไปจนเราเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับผมสุดท้ายเราก็ไปขายตรงข้างล่างเลยนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เรามองมุมกลับนะครับผมก็คือให้ซื้อตอนที่หุ้นมันลงนะครับผมแล้วก็ขายตอนขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนจะซื้อเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์หุ้นตัวนั้นไปด้วยนะครับว่าเขาลงเพราะเหตุผลอะไรลงเพราะปัจจัยพื้นฐานหรือเปล่าหรือว่าลงเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจในช่วงสั้นๆเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะเข้าไปซื้อตอนที่หุ้นมันลงนั่นแหละครับแล้วเขาก็รอให้มันทำกำไรขึ้นมาแล้วเขาก็ขายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปซื้อกันตรงยอดดอยซึ่งผมก็เป็นนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเจ็บกันมาก่อนทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นก็สู้ๆนะครับย่อก็ใจเย็นๆนะครับผมถ้ามีกระสุนก็ซื้อถั่วเข้าไปนะครับผมให้ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยมันต่ำลงนะครับแล้วเดี๋ยวหัวข้อต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูกันที่คำว่า DCA กันเลยครับ คำว่า DCA นะครับก็จะย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Average ก็คือการซื้อโดยเฉลี่ยเพื่อหาต้นทุนที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราก็จะพอเข้าใจบางคนเขาใช้คำว่าออมหุ้นนะครับผมพอเงินเดือนออกก็มาออมหุ้นออมหุ้นออมหุ้นเดือนหนึ่งก็สมมุติว่า 5,000 7,000 บาทแล้วแต่คนนะครับผมว่าสะดวกออมเท่าไหร่ก็จะแบ่งกระจายไปตามพอร์ตตามตัวหุ้นที่เราลงทุนอยู่นะครับซื้อในจำนวนที่เท่าๆกันไปยาวๆตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างผลงอกเงยให้เราได้เองนะครับจากผลตอบแทนที่มาจากส่วนต่างของราคาหุ้นเงินปันผลที่เขาจ่ายรายปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ DCA กันไว้นะครับผมสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเก็บเงินในระยะยาวนะครับผมก็ขอบคุณที่นั่งฟังนั่งดูกันจนจบนะครับก็หลักการหน่อยเนาะอาจจะมีง่วงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมและก็สามารถนำหลักคิดจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยไปใช้ในการลงทุนชีวิตจริงได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะแชร์ความรู้อะไรให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปเดียวกันหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับเม่าโดนะครับก็ยินดีรับฟังนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังต้องศึกษาอีกเยอะนะครับจากนักลงทุนที่มีประสบการณ์นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าหากว่าชอบนะครับกดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Mangmao Journey ให้กับเม่าโดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเม่าโดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ